<laughs> ไปซื้อดินรักษาหน้ายางครับนะ ออกไปหาซื้อหน่อยช่วงนี้เนี่ยฝนยังตกอยู่ภาคใต้ เลขอย่างนะมีคำถามมาครับนะ จากท่านหนึ่ง ฝนยังตกอยู่ครับ อาจจะปรับลายนะแต่ มันทำให้เชื้อเนี่ยครับอาจจะบุก เพราะฉะนั้นต้องใช้ดินครับคือดินมีหลายยี่ห้อแต่ผมที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะสูตรนี้เลยครับ แต่ก็ไม่ได้มานะฮะแต่ที่ผมถืออยู่นี้นะเป็นถุงที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับอ่ะมาดูครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรฮ่านี่คือหายี่ห้อที่ผมใช้อยู่นะครับ สวัสดีครับ นะวันนี้นะ กะจะออกไปซื้อ ดิน มาตาหน้ายางนะครับรักษาหน้ายางไว้นะ พอดีมีท่านหนึ่งนะถามมานะบอกว่า ได้เบิกหน้ายางใหม่นะครับ แล้วอยากทราบว่า ใช้อะไรใช้สารอะไร เป็นการรักษาหน้ายางนะไม่ ถ้าพูดถึงยางใหม่เนี่ยครับนะโอ้ต้องดูแลกันหน่อยครับช่วงนี้นะฮะ ยางที่เบิกกรีดใหม่ๆนะ ผมมีบทเรียนอยู่ <laughs> ก็สองข้อนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปดูกัน ส่วน ถามว่าผมใช้อะไรก่อนนะถือว่าเป็นการ ดูแลเบื้องต้นนะครับก็คือดิน นะ ดิน ตราดาวนะครับ ซาดาวแดงครับซาดาวแดง ซึ่งนะท่านก็เห็น ว่ามีราคาอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยครับต้องเรียนตามตรงอย่างนี้เลยครับว่า คือบางทีนะมันมันอาจจะขึ้นอยู่กับ การขนส่งด้วยหรือยังไงนะครับอันนี้เราอาจจะมันมันอาจจะไม่ ไม่เท่ากันนะในแต่ละที่นะฮะบางทีบางทีเดี๋ยวพอเห็นราคาอย่างอู้ คือคือเราต้องเข้าใจนะคนคนที่เขา ค้าขายแต่แต่คงจะไม่เกินนี้ไปเยอะหรอกนะ ที่ผมซื้ออยู่ก็สามสิบห้าบาทนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะ ก็เป็น ดินตาหน้ายาง สูตรเข้มข้นนะเขาบอก ตรา ดาวแดงนะครับ ใช้ทายาใช้ใช้ทาหน้ายางป้องกันยับยั้งกำจัดเชื้อรา นะครับที่เป็นสาเหตุของโรคเส้นดำเปลือกเน่า และโรคเปลือกแห้งของต้นยาง ทาแล้วเปลือกนิ่มนะ แผลกรีดหายเร็วเห็นผลชัดเจนไม่มีกลิ่นไม่ทำให้แสบตาไม่มีพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ ก็ลักษณะก็นะอย่างนี้แหละครับผมออกไปซื้อวันนี้ <laughs> ปรากฏว่าหมดครับ แม่ก็นะแน่นอนครับช่วงนี้พี่น้องชาวสวน ต้องทาหน้ายางนะอาจจะ ด้วยเหตุนี้ด้วยนะทำให้ดินที่ทางร้านสต็อกไว้มันมันหมดนะครับแต่เดี๋ยวก็ออกไปซื้อมาใหม่นะแต่แต่ผมมาทำคลิปให้ดูก่อนเนื่องจากมีท่านหนึ่งถามมานะก็อยากจะรู้ว่า อ่ะคือจริงๆอ่ะมันมีหลายยี่ห้อแหละนะครับมีหลายยี่ห้อแหละแต่ แต่ถ้าถามว่าผมใช้อะไรอยู่นะผมก็ใช้ยี่ห้อนี้มานานแล้วนะ แล้วมันก็ถือว่าถือว่า มันก็ใช้ได้นะถือว่าดีเลยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้ายางนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงฤดูกาลก่อนครับนะอย่างที่บอกครับแม่ ประมาณว่าเผลอเลยไปหน่อยครับนะมันก็เลยเป็น อ่า เชื้อมันเลยเล่นนาน แล้วก็หน้ายางมันมันจำจำเอือดๆนะครับ มันก็เลยทำให้ไอ้ เปลือกยางของเราอ่ะ นะมันมันเปื่อยครับ พอเปื่อยทีนี้นะมันมีหอยทากอีกครับนะเจ้าหอยทากเนี่ยมันเข้าไปดูด หรือหรือต่อต่อให้ไม่มีหอยทากนะมันก็เปื่อยแล้วก็ยุ่ยออกมานะครับ จนถึงแก่นเนื้อไม้อ่ะนะ พอทีนี้ครับต้นพอพอฤดูกาลผ่านไป ไอ้ที่มันอยู่ห่างๆกันอ่ะมันหน้ายางมันก็จะพยายามที่จะมาประชิดกันนะครับ ทีนี้มันเกิดเป็นเป็นตุ่มนะเป็นตุ่มเป็นตามันเป็นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอ่ะ <laughs> มันกุ๊กกิ๊กมันไม่เสมอนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นหน้าแรกมันน่าเสียดายมากนะครับเนี่ยครับของผมผมเลย เผลอเลอไปช่วงนั้นนะช่วงหลายฤดูมาแล้วนะ มันผมเผลอไป มันก็เลยเป็นบทเรียนครับ นะจากนั้นผมก็ จะตาอยู่บ่อยเลยโดยเฉพาะช่วงที่ ช่วงที่อ่า เชื้อระบาดหรือช่วงที่ฝนฝนซ้ำๆนี่แหละครับนะต้องต้องบ่อยเลย ถามว่าบ่อยบ่อยยังไงนะถ้าเป็นวิธีของผมเองนะครับก็คือหนึ่ง คือ บ้านบ้านผมตัดกรีดอ่ะสามเช้า สามเช้าแล้วเว้นเว้นหนึ่งเช้านะสามเช้าแล้วเว้นสามเช้าแล้วเว้น อ่าบ้านผมเรียกมันเป็นล็อก สามเช้า ก็หนึ่งล็อก นะครับ ก็ประมาณสามล็อกอ่ะ สามล็อก ตาทีหนึ่งสามล็อกตาทีหนึ่ง ในช่วงหน้าฝนนะในช่วงเชื้อระบาดต้องอย่างนั้นเลยครับ อ่าพอไปหน้าแล้งหน้าหน้าที่ที่ฝนไม่ตกแล้วเชื้อก็เชื้อก็หายแล้วนะ ช่วงนั้นก็อาจจะ อ่า ห่างๆมาหน่อยห่างๆมาหน่อยก็อาจจะสักประมาณ สัก สักเดือนหนึ่ง ครึ่งเดือนหนึ่งนะครึ่งเดือนหรือเดือนเดือนหนึ่งก็ได้เดือนเพราะเพราะสามเช้าอ่ะสามเช้าสามล็อกอ่ะมันก็เข้าเช้าแล้วถ้าเรานับมันก็เข้าเช้า เทคก็ห่างหน่อยห่างหน่อยได้แล้วทีนี้พอพอหน้าแรงนะครับพอหน้าแรงแต่แต่อย่าหยุดตามันนะ อย่าหยุดตา ตาตาตาอยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งแต่ก็ก็อาจจะเว้นระยะห่างสักหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะในหลายฤดูก่อนนะครับ นะมาดูอยู่ที่หน้าแรกของผมเลยนะครับ อ่ะจะให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงที่ฝนตกซ้ำๆอย่างนี้แหละครับนะ อ่า ผมเองก็นะ ไม่ไม่ค่อยได้ได้ดูแล เท่าไหร่ช่วงนั้นนะ ทำให้นะเชื้อช่วงเชื้อมันมันบุก ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันเปื่อยมันยุ่ยไปนะถ้ามันแผลไม่ใหญ่มากเดี๋ยว ต้นยางมันก็จะงอกมาปิด มาปิดแผลของมันนะลักษณะมันก็เหมือนอ่ะคนนี่แหละครับ <laughs> นะมันก็รักษาบาดแผลมันด้วย แต่ทีนี้ครับมันก็คือร่องรอยของแผลเป็นไงครับนะพวกนี้ ร่องรอยแผลเป็น นะ อ่า มันมันพยายามจะงอกมามาปิดกันนะมันก็เลยเกิดเป็นเป็นตุ่มอย่างนี้ครับ ถ้ามันเยอะๆนะมันเยอะๆมันก็ปิดไม่ ไม่มิดนะครับ ถ้ามันเยอะมันเยอะมากๆนะรอยพอกมันก็จะ มันก็จะเยอะอย่างนี้แหละครับนะเนี่ยรอยพอกเห็นไหมครับ ซึ่งถ้ามันพอกอย่างนี้นะเวลาเรากรีดซ้ำ ทีหลังนะมันก็จะ มันจะนะมันเป็นตุ่มเป็นตานะ เป็นตุ่มเป็นตานะบางทีมันอาจจะมาจนนะนี่คือร่องรอยของเชื้อนะในยุคนั้นนะ ผมเองข้อนะไม่ได้ ไม่ได้ดูแลอย่างจริงจัง นะครับ นะพอได้บทเรียนเป็นไงครับทีนี้ พอได้บทเรียนนะ นะ คือมันมันหลีกหนีไม่พ้นหรอกครับนะแต่เราพยายามที่จะทำให้มัน เจอน้อยที่สุดนะครับเนี่ย นะก็คือผมใช้สูตรถ้าถ้าหากว่ามันหมดหน้านะครับถ้าหากว่ามันหมดหน้าผมก็จะไม่เบิกในช่วงที่มีเชื้อระบาดไม่เบิกเว้นไว้เลยครับ นะแล้วก็ดูแลตลอดมาครับ แต่จนแล้วจนรอดนะถึงดูแลยังไงมันก็ยังเจอครับ แต่เป็นไงครับ มันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะหากเราดูแลนะมันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่เห็นไหม ครับ มันไม่ใหญ่ แผลมันไม่ใหญ่ นะมันก็ แต่ก็ก็เจอแต่ไม่ถึงกับมากแต่ทีเดียวนะครับ อ่า อีกหนึ่งอีกหนึ่งความอ่า ที่มาช่วยกันเสริมให้หน้าหน้ามัน ปังนะ อ่าหอยทากครับ แต่แต่ช่วงที่ระบาดช่วงเนี้ย มันมันไม่ใช่ฤดูหอยทากมันก็เลยไม่ไม่ ไม่เป็นไรหน่อย แต่เมื่อสัก ปีนี้นะมันโดนสองครั้งแล้วนะฮะ เมื่อสักช่วงประมาณสัก เดือนเจ็ดเดือนแปดที่ผ่านมานะประมาณเดือนเดือนกันยา กันยานะที่ผ่านมา ก็เคยโดนครั้งหนึ่งช่วงนั้นหอยทากมีนะผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้บ้างแล้วเหมือนกันนะลองกลับไปดูได้ ไอ้เจ้าพวกหอยทากเนี่ยแหละครับ พอหน้ายางมันชื้นๆนะหน้ายางมันชื้นๆแฉะๆ ไอ้พวกนี้มันจะมาดูด ใช่ไหมมาดูดแล้วก็ทำให้เปลือกยางเรามันเปื่อยมันยุ่ยอยู่แล้วอ่ะพอโดนหอยทากดูดทีนี้ก็ มันมันอ่อยทากนะมันไม่ได้กินหน้ายางนะแต่มันมันอาจจะกินเท่าที่รู้เขาบอกมันกินเชื้อรา หรือมันกินน้ำเลี้ยงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ ทีนี้พอมันดูดทีนี้มันเปลือกยางที่ที่เปื่อยที่ยุ่ยมันก็เข้าไปด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้หน้ายางเนี่ยหลุดลอกออกมา แต่ถ้าเรามีดินเป็นไงครับมีดินเราตาไปเลยตาตาปิดไปเลย มันก็เหมือนแผลคนนั่นแหละครับนะที่ที่แผลใหญ่ๆเวลาเจอเวลามีแผลหมอหมอบอกว่าอย่าอย่าโดนน้ำประมาณนี้แหละครับนะ ดินเนี่ยมันจะช่วยทำให้ หน้าของหน้ายางมันแห้งนะดินดินมันจะดูดซับความชื้นความ อะไรไปนะครับ ซึ่งมันจะทำให้สมานแผลไวว่างั้นแล้วก็ดินนะมันจะมีสารกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ที่เกี่ยวกับโรคของยางด้วยนะครับ เนี่ยครับผมจึงพยายามเน้นพยายามย้ำนะครับว่า เรื่องเรื่องตาดินนะนะสูตรสูตรมันก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ อ่า อ่าสามสามสามล็อก สามล็อก <laughs> ล็อกละสามเช้านั่นที่นี่ตัดครับนั่นแหละครับนั่นนะครับนะคือผมก็จะเน้นเรื่องราวอย่างนี้แหละครับนะ คือถ้ามันถ้ามันปังมันมันยุ่ยไปแล้วนะมันก็ถ้าเป็นหน้าแรกนะหน้าแรกเนี่ยโอ้น่าเสียดายมากนะครับ แต่ก็นี่แหละครับถือว่าเป็นวิธีเบื้องต้นนะเรื่องของการตาดินนะครับ ท่านหนึ่งที่ถามผมมานะก็ผมใช้ดินสูตรนี้แหละครับ แต่ก็ ถ้าแถวบ้านท่านมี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 ดินอะไรมียี่ห้ออะไรก็สามารถใช้ก่อนได้เลยครับนะ ตามร้านเคมีปัน <laughs> ลองไปถามดูผมจะออกไปซื้อวันนี้ไม่มีนะพี่น้องชาวสวนก็ ก็ ตาตาหน้ายางกันเยอะนะช่วงนี้นะครับ คือยางทุกรุ่นแหละครับนะ โดยโดยเฉพาะยิ่ง ถ้าเป็นเปลือกแรกไม่ว่าจะหน้าไหนสำคัญหมดเลยครับ เปลือกสองก็สำคัญนะครับเพราะเพราะยางอ่ะถ้าเราตัดดีๆมันไม่โดนเชื้ออะไรมากมาย หน้ามันดีๆมันตัดได้หลายปีมากนะครับนะ อ่ะโอเคครับแล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป <laughs> ก็อย่าอย่าลืมนะที่ผมเปิด playlist เกี่ยวกับคลิปท่องเที่ยว ไปดูอ่านอกพื้นที่กันบ้างนะก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ คนสวนชวนเที่ยวนะก็ไปถ่ายต้นไม้เหมือนกันนะต้นไม้อาจจะนอกสถานที่ไปบ้างครับอ่ะ โอเคครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ